หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่ 21 อินทรีล่างู ฝูนั้นหัวคืนสติกวาดตามองไปรอบด้านแม้แต่หลังคาบ้านที่เรียงรายอยู่ในตรอกเล็กๆก็ไม่ปล่อยผ่านเมื่อไม่เห็นความผิดปกติใดๆเขาก็รีบสูดลมหายใจเข้าลึกหนึ่งครั้งทั้งไม่เดินไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ถอยหลังเขาคว้าจับไปที่หยกประดับที่ซึ่งได้รับสืบทอดจากบรรพบุรุษชิ้นนั้นโดยไม่รู้ตัวอีกครั้ง พอคว้าเจอความว่างเปล่าก็รีบท่องคาถาของสำนักเต๋าที่ไม่ครบถ้วนท่อนหนึ่งคาถานี้ไม่ใช่เวทลับอภินิหารอะไร แค่ช่วยให้ตนรวบรวมลมปราณสงบใจได้เท่านั้นหากจะบอกว่าสภาพจิตใจเป็นดั่งเรือลำน้อยกลางทะเลสาบที่มีคลื่นกระเพื่อมไหวถ้าเช่นนั้นประสิทธิผลของคาถาบทนี้ก็เป็นเหมือนสมอเรือ เขาเริ่มเบี่ยงตัวหันหลังให้กับกำแพงเดินหันข้างไปยังทางแยกของสองตรอกเล็กที่ตัดสลับกันกล้ามเนื้อทั่วร่างแข็งเกร็งทั้งท่าป้องกันอย่างไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อยสายตาจับจ้องตรอกเล็กๆนั่นเขม็งจึงเห็นเพียงว่าเด็กหนุ่มรองเท้าแตะที่อยู่ในสายตาของเขากำลังยืนอยู่ข้างร่างของไช่จินเจียนที่นอนเลือดไหลนองเด็กหนุ่มโค้งตัวลงเล็กน้อยอยู่ในท่าพร้อมจู่โจมตลอดเวลาขณะเดียวกันก็จับจ้องฝูนั้นหัวอย่างไม่ให้คลาดสายตาทั้งสองฝ่ายเป็นดั่งพยัคฆ์กับหมาป่าที่กำลังคุมเชิงกันฝ่ายหนึ่งคลางแคลงไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งทำไปเพื่อเอาชีวิตรอดเด็กหนุ่มที่ปรากฏตัวด้วยการทะยานร่างขึ้นกลางอากาศน่าจะมีเป้าหมายแค่ใช่จินเจียนเพียงคนเดียวสำหรับการปรากฏตัวของฝูหนันหัวเด็กหนุ่มจากตรอกทรุดโทรมเพียงแค่แสดงท่าทางที่เกิดจากสัญชาตญาณซึ่งแฝงความหมายที่ว่าหากเจ้าไม่ยุ่งกับข้าข้าก็ไม่ยุ่งกับเจ้าฝูหนันหัวถามด้วยประโยคที่เกินความจำเป็น เจ้าฆ่านาง เด็กหนุ่มเงียบงันไม่ตอบรับมือยังคงกำอาวุธสังหารไว้แน่นนั่นคือเศษกระเบื้องชิ้นหนึ่งส่วนที่เล็กกว่าฝ่ามือและโผล่พ้นจากหมัดของเขาคมกริบ อย่างถึงที่สุด มือของเด็กหนุ่มโชกไปด้วยโลหิตไม่รู้ว่าเป็นเลือดของไช่จินเจียนหรือผลจากการถูกเศษกระเบื้องบาดมือเอาและเลือดเหล่านั้นก็หยดลงบนพื้นดินของตรอกเล็กๆเมื่อแน่ใจว่ารอบด้านไร้ผู้คนฝูหนันหัวก็ทั้งรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องเหลวไหลอย่างยิ่งแต่ขณะเดียวกันก็โล่งใจสุดท้ายเขากวาดสายตามองไปบนร่างของไช่จินเจียนต่อให้อยู่ในสภาพน่าอนาถเช่นนี้ก็ยังไม่อาจทำลายความงามที่มีมาตั้งแต่เกิดจากเรือนกายอรชรอ้อนแอนของนางได้หน้าอกที่อวบอิ่มกระเพื่อมขึ้นลงเบาๆเลือดสีแดงฉานยังคงทะลักออกมาจากลำคอและปากของนางไม่หยุด พลังชีวิตของนางใกล้จะขาดลงเต็มทีแต่เนื่องด้วยผ่านการหล่อหลอมเรือนกายให้แข็งแกร่งครั้งแล้วครั้งเล่าจึงทำให้นางสามารถทนรับความเจ็บปวดได้หนักและนานกว่าคนธรรมดาทั่วไปบนใบหน้าของฝูหนันหัวมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นน้อยๆแต่ลึกๆในใจกลับเยียบเย็นอำมหิต เขาเอ่ยถามว่าทำไมถึงต้องฆ่านางเจ้ากับพี่สาวคนนี้ไม่มีความแค้นต่อกัน หรือเป็นเพราะนางล้อเจ้าเล่นตอนอยู่ในตรอกหนีผิงเจ้าถึงคิดฆ่านาง เมืองแห่งนี้ไร้คือไร้แปรแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าติดเงินต้องใช้เงินฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิตไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมด เด็กหนุ่มไม่เอ่ยอะไรแม้แต่คำเดียวเหมือนคนเป็นใบ้ฝูหนันหัวไม่สนใจว่าเด็กหนุ่มกำลังคิดอะไรอยู่เขาเริ่มก้าวเข้าไปข้างหน้าช้าๆฝีเท้ามั่นคงยิ่ง เขารู้ว่าใช่จินเจียนต้องตายแน่แล้ว ที่นี่ไม่ใช่เขาเมคาเรืองถ้ำสวรรค์ของเทพเซียนที่มีปราณเซียนล้อมวนสถานที่นี้คือคุกธรรมชาติที่ห้ามใช้เวทอาคมทุกชนิดเว้นเสียแต่ว่ามีเทพเซียนพระสุธาตบะคำฟ้าหรืออรหันต์ร่างทองเผยกายจะต้อง ยอมใช้ตบะเกินครึ่งของตัวเองมาแลกเปลี่ยนกับชีวิตนางเท่านั้น ถึงจะสามารถสยบดวงวิญญาณของนางเอาไว้ช่วยให้นางฟื้นคืนชีพจากความตายได้ น่าเสียดายที่ใช่จินเจียนไม่มีทางมีโชควาสนาที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้น เซิ่งเหริน ของเมืองแห่งนี้มีภาระหน้าที่ ยิ่งใหญ่ที่จะต้องรับผิดชอบเขาทำเพียงแค่หลุบตาลงมองสรรพชีวิตไม่มีทางลำเอียงช่วยแค่บางคนมีแต่จะปล่อยเลยตามเลยเท่านั้น บนเส้นทางของการฝึกตนคนที่ตายไปก่อนวัยอันควรบนเส้นทางที่สะดวกสบายหรือตายไปเพราะช่วงชิงโชควาสนาบนเส้นทางที่ยากลำบากล้วนมีหมดแม้จะไม่มากนักแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่พบเห็นได้ยากหากเพื่อบรรลุสู่ความเป็นอมตะแล้วทุกคนสามารถทำทุกเรื่องได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนระมัดระวังทุกฝีก้าวไร้อุปสรรคไร้เพศภัยดื่มด่ำกับความสุขสบายโดยไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง ถ้าเช่นนั้น ก็ดูเหมือนว่าเซียนผู้ไร้ทุกข์ ในสายตาของชาวบ้านร้านตลาดจะไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ดังนั้นสำหรับการเดินทางมาในเมืองเล็กๆครั้งนี้ฝูหนันหัวถึงขั้นเตรียมใจสำหรับเรื่องที่เลวร้ายที่สุดอย่างการเข่นฆ่ากันเองไว้แล้วแต่การได้มาเห็นพันธมิตรชั่วคราวที่เดินเคียงบ่ามากับตนถูกคนสังหารด้วยวิธีที่รวดเร็วฉับไวไปต่อหน้าต่อตาภายใต้สายตาของเซิ่งเหรินผู้พิทักษ์เมืองแห่งนี้นับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของนายน้อยแห่งนครมังกรเฒ่าเลยทีเดียว ไม่มีการโจมตีจากอาวุธอาคมที่ทำให้หูตาพร่าลาย ไม่มีอาคมของตระกูลเซียนที่สถานฟ้าสะเทือนดินแต่กลับมาถูกเด็กบ้านป่าที่ต่ำต้อยที่สุดคนหนึ่งฆ่าทิ้งทั้งอย่างนี้นอกจากความตื่นตะลึงแล้วฝูหนันหัวยังรู้สึกรับไม่ได้กับเรื่องเหลวไหลครั้งนี้หากไม่ได้อยู่ที่นี้บุคคลต่ำต้อยอย่างเด็กหนุ่มที่ชีวิตไร้ค่าไม่ต่างจากต้นหญ้าในป่าผู้นี้ต่อให้แค่ อยากเห็นหน้าของไช่จินเจียนแห่งเขาเมคาเรืองไกลๆก็ยังถือเป็นความปรารถนาเกินตัวที่ห่างไกลจนเอื้อมไม่ถึงแล้ว ฝูหนันหัวสีหน้าเคร่งเครียดเอ่ยเสียงหนักแม้ข้าจะช่วยเทพธิดาใช่ไม่ทันแล้วก็ไม่สามารถสังหารเจ้าเพื่อแก้แค้นให้กับเทพธิดาใช่ได้ แต่ในเมื่อข้าเห็นเจ้าลงมือกับตาตัวเองถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วเรื่องนี้แพร่ออกไปชื่อเสียงที่นครมังกรเฒ่าสั่งสมมาก็คงพังพินาศเป็นแน่ดังนั้นตามเหตุตามผลแล้วข้าควรจะสั่งสอนเจ้าสักหน่อย ส่วนหลังจากนี้เขาเมคาเรืองจะจัดการอย่างไรจะทวงคืนความยุติธรรมให้แก่เทพธิดาใช่อย่างไร นั่นก็เป็นเรื่องของเจ้าแล้ว คำพูดที่เต็มไปด้วยความสง่างามมีเกียรติเหล่านี้ของนายน้อยแห่งนครมังกรเฒ่าพูดเพื่อให้เซิ่งเหริน ของที่แห่งนี้ฟังถือว่าเป็นคำพูดตามมารยาทหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเสียภาพพจน์จนอาจส่งผลให้เซิ่งเหรินผู้นั้นเกิดความอคติ และในอนาคตคำพูดเหล่านี้ของเขาอาจจะไปดังเข้าหูของพวกบุรพาจารย์เขาเมคาเรืองฝูหนันหัวเอ่ยเช่นนี้ก็เพื่อแสดงให้รู้อย่างชัดเจนว่าตัวเขาเองทำดีที่สุดแล้ว หาไม่แล้วฝูหนันหัว ที่มีจิตคิดสังหารใช่จินเจียนมาตั้งแต่แรกก็อยากจะตบรางวัลงามๆขอบคุณเด็กหนุ่มตรงหน้าที่จับผัดจับผลูลงมืออย่างบุ่มบามแต่ประหยัดแรงให้เขาไปได้เยอะสมควรจะยกให้เป็นรองแม่ทัพของตนอย่างแท้จริงฝูหนันหัวเดินไปข้างหน้าพลางก็พูดไปด้วยว่า ดูจากวิธีฆ่าคนของเจ้าเมื่อครู่นี้แสดงว่าการระเบิดพลังในเสี้ยววินาทีของเรือนกายเจ้ามีแต่จะมากกว่าไม่มีน้อยกว่าชายหนุ่มที่แข็งแกร่งทั่วไปอันที่จริงนี่ถือว่าหาได้ยากยิ่งหากไม่มีเหตุผลร้ายแรงในวันนี้ขอแค่เจ้ามีโอกาสได้เข้าร่วมกองทัพกล้าฆ่ากล้าสู้แล้วหากมีโชคช่วยจนได้รับความโปรดปรานจากผู้อาวุโสสำนักการทหารหรือขุนพลตระกูลนักรบมอบคาถาฝึกฝนกายใจของสำนักการทหารหรือมอบคาถาฝึกฝนกายใจของสำนักการทหารให้เจ้าสักบทขัดเกลาร่างกายไปช้าๆ 20-30 ปีให้หลังก็ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะครอบครองฟ้าดินแห่งใหม่ขณะที่ฟูหนันหัวเดินไปข้างหน้าเด็กหนุ่มก็เริ่มถอยหลังช้าๆพร้อมหันมาเผชิญหน้ากับนายน้อยนครมังกรเฒ่าที่สวมกวานทรงสูง สวมเสื้อแขนกว้างฝูหนันหัวที่เรือนกายสูงโปร่งพอมาเดินอยู่ในตรอกเล็กๆแห่งนี้ก็ช่างสง่างามมีราศีดุจสวรรค์สรรสร้างฝูหนันหัวยื่นมือข้างหนึ่งออกมาคว่ำฝ่ามือลงวางไว้ตรงช่วงเอวพลางก็กล่าวยิ้มยิ้มน่าเสียดายชะตาชีวิตเจ้าไม่ค่อยดีหาไม่แล้ว ตามคำบอกของข้าเจ้าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงถึงเท่านี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ฝูนั้นหัวขบขันไปกับคำพูดตลกของตัวเองรอยยิ้มจึงยิ่งกว้างขึ้นตอนที่เดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวเท้าข้างนั้นของเขาพลันค้างอยู่กลางอากาศเหนือจากพื้นมาครึ่งชือขอโทษทีต้องสูงเท่านี้จึงจะถูกยากนักที่ฝูนั้นหัวจะไม่อารมณ์ดีหลังจากที่เขามาในเมืองก่อนหน้านี้ที่ได้แลกเปลี่ยนกับซ่งจีซินเด็กหนุ่มในตรอกหนีผิงผลเก็บเกี่ยวที่เขาได้รับนั้นมากมหาศาลเหนือการคาดการไปไกลจากนั้นใช่จินเจียนที่มีความเป็นไปได้มากกว่าจะกลายมาเป็นอุปสรรคบนวิถีชีวิตใหญ่ของตนก็มาตายอยู่ตรงหน้าตนไม่เพียงแต่มือสะอาดไม่เปื้อนเลือดยังจะได้เหรียญทองแดง แก่นทองจากบนร่างของนางมาอีก2 ถุงและไม่แน่ว่าอาจจะค้นเจอสมบัติล้ำของเขาเมคาเรืองสักชิ้นสองชิ้นต่อให้จะไม่ใช่สมบัติพิทักษ์ขุนเขาแต่ก็ต้องไม่แย่กว่ากันสักเท่าไหร่ เขาไม่เชื่อว่าใช่จินเจียนจะไม่มียันคุ้มกันกายเลยเพราะขนาดตัวเขาฝูหนันหัวที่นอกจากจะพกหยกมังกรเท่าโปรยพิรุณซึ่งเป็นเพียงของตบตาแล้วยังพกของเล็กๆน้อยๆอีก2 ชิ้นที่คุณภาพดีเยี่ยมระดับชั้นสูงล้ำจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสมบัติใต้กรุของนครมังกรเท่ามาด้วยนี่คงเป็นสาเหตุที่พวกนักพรตสำนักนอกรีดมีคติพจน์ที่ได้รับความนิยมชมชอบกันทั่วไปว่าช่วยเก็บศพให้คนอื่นย่อมต้องได้ดี ตอนที่เดินผ่านศพของไช่จินเจียนฝูหนันหัวไม่แม้แต่จะชายตามองนางกลับกลายเป็นว่ากลิ่นคาวเลือดจางๆยิ่งทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมอย่างบอกไม่ถูก คนหนึ่งรุกคนหนึ่งถอยระยะห่างระหว่างคนทั้งสองเหลือแค่10 กว่าก้าวเท่านั้น ฝูหนันหัวแค่ต้องแน่ใจว่าเด็กหนุ่มจะหนีออกไปจากตรอกไม่ได้เพราะเมื่อถึงเวลาหากเขาคิดจะจับตัวเด็กหนุ่มที่เติบโตอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตอีกครั้งก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแทบไม่ต่างจากงมเข็มในมหาสมุทรแล้วนับประสาอะไรกับที่ด้านหลังของเขายังมีศพคนงามตัวอุ่นเป็นบทเรียนให้เห็นก่อนแล้วว่า หากมอบโอกาสให้เด็กหนุ่มได้ตั้งตัว เรื่องน่าประหลาดใจอาจจะหล่นลงมากระแทกใส่หัวเขาเองก็เป็นได้มองภายนอกฝูหนันหัวเหมือนแมวที่กำลังจะตะปบหนูแต่แท้จริงแล้วเขากำลังปรับจังหวะร่างกายของตัวเองเพราะอย่างไรชะตาหลังจากที่เขาเหยียบลงบนเส้นทางการฝึกฝนตนอย่างเป็นทางการตั้งแต่อายุ9 ขวบก็ไม่เคยมีโอกาสให้ใช้ร่างกายมาตัดสินแพ้ชนะอีกเลยแน่นอนว่าเขาไม่คิดจะฆ่าเด็กหนุ่มนั้นให้ตายเพราะทำเช่นนั้นจะได้ไม่คุ้มเสียหากรวมกับของไช่จินเจียนก็เท่ากับเขามีโชควาสนาสองส่วนที่แค่เอื้อมมือขวาก็ถึงแต่เขาก็จำเป็นต้องทำให้เด็กหนุ่มที่อยู่เหนือความคาดหมายผู้นี้นอนแบบอยู่บนเตียงแม้แต่แรงตบยุงก็ยังไม่มีสักระยะหนึ่งแล้วทันใดนั้นฝูหนันหัวก็ถามกลั้วหัวเราะว่า ใช่แล้วเจ้าชื่ออะไรนะ เด็กหนุ่มที่เลือดสดยังคงหลั่งรินเต็มมือตอบไม่ตรงคำถามบนใบหน้าที่ดำเกลียมเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวทะนงดุจต้นหญ้าที่แข็งแกร่งในป่า เจ้าและนางอาจไม่รู้ว่าสายตาข้าดีมาก ดังนั้นตอนที่นางพูดคุยกับข้าอยู่ในตรอกหนีผิงสายตาที่เจ้ามองนางแท้จริงแล้วไม่ต่างจากที่เจ้ามองข้าในเวลานี้ฝูนั้นหัวตะลึงไปเล็กน้อยเขาต้องมองเด็กหนุ่มคนนี้ใหม่ซะแล้วอีกฝ่ายทำให้เขาต้องจุปากเอ่ยชม น่าสนใจน่าสนใจจริงๆคำพูดและการกระทำของฝูหนันหัวอาจมองดูเหมือนสบายๆแต่แท้จริงแล้วเขากลับคอยสังเกตมือซ้ายของเด็กหนุ่มที่ยังคงหลั่งเลือดอยู่ตลอดเวลานี่หมายความว่าเด็กหนุ่มไม่เคยคลายแรงมือลงหากเป็นคนทั่วไปก็เกรงว่าคงไม่อาจทนรับความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงกระดูกได้นานขนาดนี้ มาจนถึงตอนนี้ฝูหนันหัวถึงจะเพิ่งรู้สึกว่า คำว่าน่าเสียดาย ที่ก่อนหน้านี้ตนพูดวิจารณ์อีกฝ่ายอย่างไม่ใส่ใจกลับกลายมาเป็นคำพูดที่ตรงใจจริงๆเสียแล้ว ฝูหนันหัวรู้สึกว่า ได้เวลาพอสมควรแล้วจึงถามคำถามที่ตัวเองสนใจเป็นประโยคสุดท้าย เจ้าฆ่านางด้วยวิธีเด็ดขาดถึงเพียงนี้แสดงว่าต้องมีคนแจ้งข่าวกับเจ้าแล้วข้าไม่ได้สนใจว่าคนผู้นั้นเป็นใครแต่ที่ข้าคิดไม่ตกก็คือเด็กที่เติบโตในเมืองแห่งนี้อย่างเจ้าเหตุใดถึงสามารถข้ามผ่านอุปสรรคในใจของตัวเองมาได้เร็วขนาดนี้ แล้วก็ฆ่าคนได้ด้วย จิตใจที่สงบนิ่งขนาดนี้ ข้าพูดแบบนี้เจ้าเข้าใจหรือไม่ ต้องรู้ว่าต่อให้เป็นข้าตอนที่ฆ่าคนครั้งแรกรอจนความฮึกเหิมหมดไปร่างทั้งร่างก็ยังเริ่มสั่นสะท้านต้องท่องคาถาสงบใจอยู่นานกว่าจะดีขึ้นได้ ไม่เหมือนเจ้าที่ยังคงสงบนิ่งราวกับว่าการฆ่าคนไม่ต่างจากการกินข้าวดื่มน้ำนี่ไม่สมเหตุสมผล เด็กหนุ่มที่สีหน้าไร้อารมณ์มาตลอดเวลาจู่ๆกลับเผยสีหน้าตะลึงพึงเพลิดและแววตาหวาดผวาสายตาจ้องเป๋งไปยังด้านหลังของฝูหนันหัวราวกับว่าสตรีสูงโปร่งที่ตายไปคนนั้นฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งฝูหนันหัวผู้ละเอียดรอบคอบหันไปมองข้างหลังโดยไม่รู้ตัวตอนที่ลำคอหันไปได้ครึ่งหนึ่งหัวใจของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงรอจนหันกลับมาอีกครั้งเนื่องจากเรือนกายที่สูงเป็นพิเศษสายตาของฝูหนันหัวที่มองตรงไปเบื้องหน้าค่อนมาทางด้านล่างกลับไม่เห็นเงาร่างของเด็กหนุ่มวิกฤตอันตรายอย่างใหญ่หลวงที่แท้หลังจากที่ทำสีหน้าและแววตาเช่นนั้นเด็กหนุ่มรองเท้าแตะก็เริ่มระเบิดการจู่โจมอย่างไม่ลังเลเมื่อวิ่งออกมาได้3 ก้าวเท้าซ้ายก็พลันออกแรงดีดร่างทั้งร่างกระโดดสูงขึ้นกลางอากาศเท้าขวาแตะลงบนผนังของตรอกที่อยู่ข้างๆแล้วพอดีดปลายเท้าพลิกตัวกลับมาเด็กหนุ่มก็เงื้อมือซ้ายเข้าใส่ชายผู้สวมกวานสูงบัดนี้เด็กหนุ่มเหมือนกลายมาเป็นอินทรีล่างูตัวหนึ่งอย่างแท้จริงจริงจริง